อยู่การปิดด่านของไทยถึงแม้ว่ามาเลเซียกับสิงคโปร์ ได้รับผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ศักยภาพของเขมรตอนนี้ย่ำแย่ลงราคาสินค้าในประเทศก็พุ่งสูงขึ้นตามมานะครับจนถึงขณะนี้รัฐบาลของอนุทินชาญวีรกูลยังคงแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรนะครับและยังไปขอให้มาเลเซียช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ ชนกลุ่มน้อยโจรผู้ก่อการร้ายนะครับที่ก่อเหตุในประเทศไทยและหนีไปประเทศมาเลเซีย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจแน่นอนฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย นะครับเรื่องของมาเลเซียและก็เรื่องราวของเขมรรวมทั้งเรื่องของอิหร่าน นะครับกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา
ฮุนมาเนตให้สัมภาษณ์รอยเตอร์ ชี้ไทยยึดครองดินแดนกัมพูชาคือข้อเท็จจริง จี้อนุทินเร่งถกปัญหาชายแดน ผ่านกลไก JBC หลังเลือกตั้ง นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตแห่งกัมพูชา ให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าวรอยเตอร์ ย้ำกองกำลังไทยยังคงยึดครองดินแดนกัมพูชาอยู่ หลังจากเกิดเหตุปะทะเมื่อปีที่แล้ว แม้จะมีข้อตกลงสันติภาพที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐเป็นผู้ไกล่เกลี่ยก็ตาม พร้อมเรียกร้องให้ไทยอนุญาตให้คณะกรรมการกำหนดเขตแดนร่วม เริ่มทำงานในพื้นที่พิพาทชายแดน ฮุนมาเนตเดินทางไปวอชิงตัน เพื่อเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสันติภาพ หรือ Board of Peace ของทรัมป์ในสัปดาห์นี้ และกล่าวว่าตนคาดหวังว่าหน่วยงานใหม่นี้จะมีบทบาทในการลดความตึงเครียดบริเวณชายแดน ซึ่งสถานการณ์ยังคงเปราะบาง แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงในเดือนธันวาคม ที่ยุติการสู้รบที่เกิดขึ้นใหม่ก็ตาม คณะกรรมการสันติภาพนี้จัดตั้งขึ้นเพื่อกำกับดูแลแผนสันติภาพในฉนวนกาซา แต่ทรัมป์เปรยว่ามันอาจมีบทบาทที่กว้างขวางกว่านั้น ฝ่ายไทยระบุว่าการคงกำลังทหารไว้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการลดความตึงเครียด และปฏิเสธว่าไม่ได้เข้ายึดครองดินแดนที่เป็นของกัมพูชา ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศครั้งแรก ฮุนมาเนต ผู้สืบทอดอำนาจต่อจากบิดา สมเด็จฮุนเซนในปี 2023 ได้ยกย่องความสัมพันธ์ที่อบอุ่นขึ้นกับสหรัฐ และยืนยันว่ารัฐบาลของเขากำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาศูนย์กลางการหลอกลวงทางไซเบอร์ ที่แพร่หลายในประเทศ ข้อคิดเห็นจากผู้นำกัมพูชาเกี่ยวกับความขัดแย้งชายแดน เน้นย้ำถึงความเสี่ยงที่ความขัดแย้งอาจปะทุขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าทรัมป์จะยังคงโปรโมทความสำเร็จของข้อตกลงสันติภาพก็ตาม อเมริกาลั่นกำลังจะเริ่มทดลองอาวุธนุกอานุภาพต่ำ แม้ถูกท้วงแต่ยังคงอ้างมีหลักฐานชี้จีนซุ่มเดินหน้าแล้ว อเมริกาพร้อมทดสอบนิวเคลียร์อานุภาพทำลายล้างต่ำ แบบที่วอชิงตันกล่าวหาว่าจีนและรัสเซียลักลอบทำอยู่ โดยอ้างหลักฐานใหม่ขึ้นมา เพื่อยืนกรานว่าปักกิ่งซุ่มทดสอบนุกเมื่อปี 2020 ถึงแม้ขัดแย้งกับข้อมูลขององค์กรอื่นๆ ทางด้านแดนมังกรซัดกลับว่าเป็นแค่ข้ออ้างของวอชิงตันเพื่อหลบเลี่ยงความรับผิดชอบในการปลดอาวุธนิวเคลียร์ คริสโตเฟอร์ ยอ ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐฝ่ายการควบคุมและไม่แพร่กระจายอาวุธ กล่าวเมื่อวันอังคารที่ 17 กุมภาพันธ์ ในงานประชุมของสถาบันฮัดสัน ซึ่งเป็นกลุ่มคลังสมองในวอชิงตันว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดจริง เรื่องที่ว่าอเมริกาจะกลับมาทดสอบนิวเคลียร์อีกครั้ง บนพื้นฐานที่เท่าเทียมกับรัสเซียและจีน ยอไม่ได้ระบุเวลาชัดเจนว่าสหรัฐจะทำการทดลองเมื่อใด โดยบอกว่าทรัมป์จะเป็นผู้ตัดสิน ก่อนสำทับว่าอเมริกาจะไม่ยอมเสียเปรียบ ก่อนหน้านี้ตอนที่ข้อตกลง New START ที่เป็นสัญญาจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างอเมริกากับรัสเซีย ฉบับสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่กำลังหมดอายุลงเมื่อต้นเดือนนี้ เจ้าหน้าที่สหรัฐผู้หนึ่ง ได้กล่าวหาระหว่างการประชุมสหประชาชาติที่นครเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์ ว่าจีนได้ทดสอบนิวเคลียร์อานุภาพทำลายล้างต่ำในปี 2020 และกำลังเตรียมระเบิดนิวเคลียร์ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูงขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้เมื่อปี 2020 กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็กล่าวหารัสเซียทดสอบนิวเคลียร์อานุภาพทำลายล้างต่ำเช่นเดียวกัน ในวันอังคารยอย้ำการกล่าวหาจีน โดยอ้างว่ามีรายละเอียดใหม่จากสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวระยะไกลในคาซัคสถาน ซึ่งตรวจพบว่าเกิดการระเบิดความรุนแรงระดับ 2.75 ในบริเวณที่อยู่ห่างจากสถานทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ในเมืองลอบนู มณฑลซินเจียงทางตะวันตกของจีน ราว 720 กิโลเมตร เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2020
ผู้นำไต้หวันช็อก ถูกอ้วกพุ่งใส่เสื้อผ้า ขณะร่วมแจกอั่งเปางานตรุษจีน ประธานธิบดี ไล่ชิงเต๋อ ผู้นำไต้หวัน เผชิญเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างเข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน เมื่อถูกอาเจียนพุ่งใส่โดยไม่ตั้งใจ ขณะกำลังแจกซองอั่งเปาให้ประชาชนภายในวัดแห่งหนึ่ง เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างพิธีมอบคำอวยพรปีใหม่ตามธรรมเนียม และแจกอั่งเปาซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในช่วงตรุษจีน โดยระหว่างที่ประธานธิบดีกำลังยืนอยู่บนเวทีข้างประธานวัด เพื่อกล่าวคำอวยพรต่อประชาชน ประธานวัดได้เกิดอาการหน้ามืดกระทันหัน ก่อนจะอาเจียนออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว ทำให้บางส่วนกระเด็นไปโดนเสื้อผู้นำไต้หวัน คลิปวิดีโอจากผู้ร่วมงานเผยให้เห็นช่วงเวลาที่บรรยากาศบนเวทีชะงักลงชั่วครู่ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และทีมงานรีบเข้าช่วยเหลือประธานวัดทันที ขณะที่ไล่ชิงเต๋อยังคงมีท่าทีสงบนิ่ง และไม่ได้แสดงความไม่พอใจแต่อย่างใด ก่อนจะมีการจัดการสถานการณ์อย่างรวดเร็ว รายงานระบุว่าประธานวัดมีอาการไม่สบายกระทันหันจากภาวะอ่อนเพลียและได้รับการดูแลเบื้องต้นทันทีส่วนประธานธิบดีไม่ได้รับอันตรายใดๆและสามารถปฏิบัติภารกิจต่อได้ตามกำหนดการทั้งนี้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนผู้นำไต้หวันมักเดินสายไปตามวัดสำคัญทั่วประเทศเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแจกอั่งเปาที่มีลายเซ็นหรือคำอวยพรพิเศษซึ่งถือเป็นของที่ระลึกยอดนิยมในหมู่ประชาชนหลายคนต่อคิวรอรับซองสีแดงเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่กิจกรรมดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความใกล้ชิดระหว่างผู้นำกับประชาชนและสะท้อนบทบาทเชิงสัญลักษณ์ของประธานธิบดีในช่วงเทศกาลหยอสื่อเขมรตีปี๊บเศรษฐกิจท้องถิ่นไทยกำลังเจ็บหนักชาวบ้านนักธุรกิจร้องรัฐบาลเจรจากับกัมพูชาสื่อมวลชนเขมรได้ทีหยิบยกรายงานข่าวของเดอะเนชั่นหนังสือพิมพ์ไทยภาคภาษาอังกฤษระบุในวันพุธ 18 กุมภาพันธ์เศรษฐกิจของอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วได้รับผลกระทบอย่างหนักจากความตึงเครียดระหว่างกัมพูชาและไทยพร้อมอ้างชาวบ้านและเจ้าของธุรกิจท้องถิ่นกำลังเรียกร้องรัฐบาลไทยเจรจาลดความตึงเครียดกับกัมพูชาคัมพูชีฟมีสื่อมวลชนกัมพูชาอ้างรายงานข่าวของ The Nation ระบุว่าภาวะเศรษฐกิจเสื่อมถอยเป็นผลสืบเนื่องจากการปิดด่านชายแดนมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2025 ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับปฏิบัติการของธุรกิจต่างๆและพลเมืองชาวไทยในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตลาดโรงเหลือซึ่งเป็นตลาดหลักตามแนวชายแดนในรายงานของ The Nation ที่กัมพูชีมีกล่าวอ้างระบุว่าระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบพวกผู้สื่อข่าวชาวไทยสังเกตเห็นร้านค้าหลายแห่งในตลาดโรงเกลือปิดร้านเงียบสนิทก่อบรรยากาศรกร้างว่างเปล่ามีร้านค้าไม่กี่แห่งที่ยังเปิดอยู่แต่เกือบทั้งหมดแทบไม่มีลูกค้ามาจับจ่ายใช้สอยเลยทางกัมพูชีมีอ้างรายงานของ The Nation เผยแพร่คำสัมภาษณ์ของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวรายหนึ่งที่บอกว่าธุรกิจต่างๆดำดิ่งมาตั้งแต่ปิดชายแดนบางวันไม่มีลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียวมันก่อความตึงเครียดทางการเงินมานานกว่า 2-3 เดือนแล้วทำให้หลายครอบครัวประสบปัญหาไม่มีรายได้อย่างเพียงพอมารองรับค่าใช้จ่ายต่างๆพ่อค้าอีกคนบอกกับ The Nation ว่าผู้คนที่อยู่ตามพื้นที่ชายแดนกำลังประสบความทุกข์ยากอย่างแท้จริงคัมพูชีมีรายงานบางคนแทบก้าวไปต่อไม่ไหวเราต้องการให้รัฐบาลใช้มาตรการที่เป็นรูปธรรมไม่ใช่คำสัญญาที่ว่างเปล่าเราพึ่งพาธุรกิจเหล่านี้และถ้าเราจำเป็นต้องย้ายไปที่อื่นเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถไปที่ไหนได้
เอาเรื่องร้อนๆกันก็คงจะเป็นเรื่องอิหร่านกับทางสหรัฐอเมริกามีการเจรจากัน2รอบการเจรจาก็ขู่ไปขู่มานะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าอิหร่านจะยอมที่จะ นำแร่ พลูโทเนียมไปให้กับทางรัสเซีย นะครับ ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาก็มีการขู่สำนักข่าวต่างๆก็มีการขู่ นะครับว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมา นะครับสหรัฐอเมริกาก็จะมอบให้อิสราเอล เป็นเจ้าภาพหลักในการโจมตีอิหร่าน ใช้หลักการสงครามตัวแทนเข้าทำการโจมตี นะครับในขณะที่เครื่องบินรบของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเข้าประจำการที่จอร์แดน เป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่อิหร่านก็ประกาศว่าสงครามเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาก็จะทำการโจมตีฐานทัพสหรัฐอเมริกาในจอร์แดน ในทันที นะครับจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่าทำให้ราคาทองคำพุ่ง มาระยะหนึ่งนะครับแต่ก็ยังคงทรงตัวฮะซึ่งจะขึ้นอีกทีก็คงสัปดาห์หน้าเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ตลาดจีนก็กับฮ่องกงหยุดในช่วงตรุษจีน
Cambodia right now has been in border issue with Thailand over the past 6 months, and we hope that the Board of Peace will also play a role in helping for de-escalation and restore peace stability between Cambodia and Thailand as well. Unfortunately, so far it's still fragile. We still have Thai forces occupied deep into Cambodian territory in many areas. This is further beyond even Thailand's own unilateral claim line, borderline. Also, certain activities that have been conducted by Thai troops, such as the laying of containers, barbed wire to block the road, has caused hardship to our people. We have about 80,000 people displaced, cannot go home now because of the blockage. So this is not an accusation, but it's a statement of the facts on the ground.
รอยเตอร์รายงานด้วยว่าฝ่ายไทยระบุว่าไทยยังคงกำลังทหารในตำแหน่งเดิม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการลดความตึงเครียด และปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าไทยได้ทำการยึดครองดินแดนใดๆพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมของไทยระบุกับรอยเตอร์ว่าฝ่ายไทยยึดมั่นในแถลงการร่วมที่ตกลงกันไว้ว่าจะคงกำลังทหารที่มีอยู่เดิมไม่มีการเสริมกำลังใหม่ใดๆ
Already state clearly that both sides will use JBC as mechanism to settle demarcation work. No other mechanism or the use of force can alter or determine the boundary of the country. So our position is we want to have this JBC, even the technical work, to resume as fast as possible to determine whose land is belong to. Cambodia do not want or wish to infringe on our neighbor's sovereignty or territorial integrity.
We also do not accept the violation of our sovereignty or territorial integrity. So the only way to verify that is using the technical mechanism that we have based on treaties, based on all the agreement we have. So we hope that Thailand will agree and start to allow the JBC to work at the earliest possible, as stated in the joint statement on the 27th of December. So now the election is done, we hope that Thailand can start, at least on the technical level, that to start measuring or start demarcated in the hot zone so that we can go back to life.
Hello, everyone. I wish for my voice today to be heard around the world. I am Thai and I am a farmer. I want to speak out and call for justice for Thai people. I want my voice, though small, to resonate loudly across the world. This is the voice of truth. The voice of Thai people who speak the truth is not a voice of lies. Everyone watching and listening to me right now at this very moment, something important is happening in Thailand. That is, the Prime Minister of Cambodia has traveled to the United States and other countries, including France, to pursue legal action against Thailand. At this time, various presidents are welcoming him. I would like every country in this world to please listen to me. I am speaking out today. I want nothing more than peace for Thailand. This small voice from the border is my voice today. I ask everyone to help share my video. Right now, the Prime Minister of Cambodia has filed a lawsuit against Thailand and is distorting the facts. There have been accusations against Thailand for placing containers on sovereign land within Cambodian territory, and Thailand has also been accused of encroaching on Cambodian territory, which is not true. Thailand has mapped out its territories according to the 1 to 50,000 scale map, which is the global standard. But Cambodia still wants to take from Thailand. Right now, Cambodia is not only lying, deceiving, and cheating day after day, but Cambodia is also provoking Thai soldiers, and Cambodians continue to sneak into Thailand. As a Thai civilian myself, I'm just an ordinary person, not a politician. I don't have any backing. There's no one supporting me. I have no support. I hope that my voice, my small voice today, will be heard around the world. Thai people have never thought of bullying anyone first, but Thais cherish their dignity. Thai people will not allow anyone to invade our country. Thais are always ready to welcome fellow human beings.
We welcome many foreign friends into Thailand, but Thai people will not tolerate it if someone comes to invade, seize our land, or bully Thai people. I ask everyone who follows me to please help share my video clip, because my video is just a small voice that wants to protect Thailand's sovereignty. I ask the Prime Minister of Cambodia, no matter what you are thinking of doing to harm Thailand, no matter what laws you use to bully Thailand, the Thai people will never allow our country to be lost. Because you have violated Thailand's sovereignty, you are bullying Thailand. And it's not just Cambodians who have suffered losses. Thai citizens have been injured and killed, but no Cambodian civilians have died. This is a fact that Cambodia cannot deny, and there is absolutely no evidence. Cambodia has no evidence whatsoever that its own civilians have died. That is the compassion that Thai people have always shown to Cambodia. I ask my friends and followers to help share my clip. Share this clip around the world. If you haven't followed me yet, please do. I want to address this to America. If you are thinking of believing Cambodia, you are very foolish.
เรื่องของไทยกับเขมรฟัดกันมา2รอบ นะครับรอบนี้ เขมรโดยฮุนมาเน็ต ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นะครับกรณีกล่าวหาประเทศไทยว่าไทยทำการยึดครองกัมพูชา นะครับ ซึ่ง อนุทินก็จี้เร่ง ปัญหาชายแดนผ่านกลไก JBC หลังการเลือกตั้ง นะครับเขาก็อ้างเรื่องตู้คอนเทนเนอร์มีการยึดครองโดยเขาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ ว่าไทยยังคงยึดครองพื้นที่ของกัมพูชาจากการปะทะเมื่อปีที่แล้ว นะครับแม้จะมีข้อตกลงสันติภาพที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้ไกล่เกลี่ยก็ตามพร้อมเรียกร้องให้ไทยอนุญาตให้คณะกรรมการกำหนดเขตแดนร่วมเริ่มทำงานในพื้นที่ นะครับ ในขณะที่เขมรก็ไปเจรจากับทางฝั่งสิงคโปร์นะครับและก็ประชุมการค้าในรูปแบบทวิภาคีกับทางฝั่งมาเลเซีย ไปซื้อสินค้ามาเลเซียแล้วก็ซื้อสินค้ากับสิงคโปร์แทนโดยเฉพาะน้ำมันกับแก๊ส ก็ไปซื้อทางสิงคโปร์ นะครับซึ่งก็ปรากฏว่ากัมพูชาแล้วก็มาเลเซียก็มีการ ซื้อขายกันพุ่งสูงขึ้นถึง 42% เมื่อเทียบกับรายปีแตะมากกว่า125ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือแค่ 3,900 ล้านบาทเท่านั้น นะครับหลังแปรรูปรูปแบบเปลี่ยนไปท่ามกลางความตึงเครียดตามแนวชายแดน นะครับเรื่องราวเรื่องนี้ฝั่งประเทศไทยศรีหศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับหลังจากที่ ทราบข่าวนี้ ที่เขมรเนี่ยทำการโจมตีว่าไทยรุกล้ำเข้ามาประชาชน 80,000 คนต้องเดือดร้อนกลับบ้านไม่ได้ นะครับเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยเขมรเขาก็เสียเปรียบ นะครับในเรื่องของการทูต เพราะ ไทยเนี่ยใช้หลักการทูตในเชิงรุก นะครับแล้วก็สังคมโลกก็ได้เห็นว่าเขมรนั้นโกหกโดยเฉพาะคุณมาเน็ต นะครับแล้วก็พยายามสร้างสถานการณ์ว่าไทยเข้าไปทำร้ายลุกล้ำแต่ความจริงไม่ใช่ฮะเป็นพื้นที่ของไทยมาแต่เดิม นะครับ พื้นที่ที่เขมรอยู่ไม่ได้ก็เป็นพื้นที่อพยพเดิมฮะในสมัยรบกับสงครามเวียดนามไทยก็ให้พื้นที่ดังกล่าว นะครับบ้านหนองยาแก้วนะครับตอนนี้ก็ให้ขับไล่ออกไปพอไทยจะให้ขยับ จุดม็อบขึ้นมาขับไล่คราวนี้ไทยก็ใช้กำลัง ขับไล่ออกไปอย่างเป็นทางการ นะครับเขาผู้วิหารที่ขัดแย้งกับไทยมายาวนานหลายปีตั้งปี 2554 ตอนนี้โดนถล่มลาบ เป็นหน้ากองนะครับเพราะว่าเขาพระวิหารเป็นของเขมรแผ่นดินเป็นของไทยถล่มลาบไปแล้วก็จบกัน นะครับส่วนยูเนสโกจะมากล่าวหาอะไรก็เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวเขมรตั้งเป็นฐานทัพ แล้วก็เอามารบ กับทางฝั่งของประเทศไทย นะครับตอนนี้เขมรดิ้นสุดตัวฮะ ไปเจรจาทางการค้ากับทาง มาเลเซีย กับทางสิงคโปร์แทนนะครับแต่ทำให้สินค้าภายในเขมรนั้นพุ่งสูงขึ้น เพราะไทยยังคงปิดด่านอยู่การปิดด่านของไทยถึงแม้ว่ามาเลเซียกับสิงคโปร์ ได้รับผลประโยชน์ในระยะสั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ศักยภาพของเขมรตอนนี้ย่ำแย่ลงราคาสินค้าในประเทศก็พุ่งสูงขึ้นตามมานะครับจนถึงขณะนี้รัฐบาลของอนุทินชาญวีรกูลยังคงแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรนะครับและยังไปขอให้มาเลเซียช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ ชนกลุ่มน้อยโจรผู้ก่อการร้ายนะครับที่ก่อเหตุในประเทศไทยและหนีไปประเทศมาเลเซีย นะครับซึ่งผมเรียนมาตลอดนะครับอนุทินจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกับเขมรได้ ระยะเวลา 4-5 เดือนที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีมาก็คงเห็นชัดเจนว่าเขาแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ก็เลี้ยงสถานการณ์ไปแค่นั้น นักการทหารก็ทำตามหน้าที่ของตนเองนะครับหลักที่เขมรกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เรียกว่าโลกล้อมเขมรนะครับและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้ก็คืออนุทินก็งงฮะเพราะเหตุการณ์นี้หรือกลยุทธ์นี้เกิดขึ้นมาก่อนอนุทินจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปส่วนจะแก้ไขปัญหาอย่างไร อนุทินจะไปได้หรือไม่ผมฟันธง รัฐบาลอนุทินและกลุ่มนักการเมืองจะแก้ไขปัญหาไม่ได้ความขัดแย้งระหว่างไทยเขมรจะมีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆการปิดด่านก็ต้องเกิดขึ้นต่อไปการลุกคืบ ของไทยการลุกคืบของเขมรจะต้องเกิดขึ้น นะครับที่สำคัญแก๊งสแกมเมอร์เขมรยอมที่จะกัดลิ้นตัวเองจนเลือดอาบในการทำลายแก๊งสแกมเมอร์แต่เกมนี้ยังไม่จบเพราะกลยุทธ์โลกล้อมประเทศของเขมรที่ไทยเป็นคนวางไว้เป็นผู้กำหนดเกมยังคงอยู่ต่อไป นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ